ไม้ยังดู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มาแล้วเอาไปซ้ำไปไว้เถอะ
เอาดิ
ไปใส่ละปลามาดันเด้
เดี๋ยวก็มาเอามาโอ้ยหายแล้ว
หายไปแล้วเหรอปลากิน
เดี๋ยวไว้ก่อนลูกเอาขนมปังมา ล่อปลาไปทางนู้น
แต่ว่าเสียบขนมปังให้ปลาดิ
เอาฉีกทีละน้อยลูกฉีกดิฉีกอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วก็เสียบทีละน้อยมันจะได้ให้นานๆ ไม่หมดไวเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
เร็ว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 ปลาปลาไปทั่วไปหมดเลยเออไปไปเงาเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ปลาดุกลูก
เออไป